คุณผู้ชมครับเมื่อเวลา สามนาฬิกาที่ผ่านมาครับตำรวจสภ.เมืองระยองพร้อมด้วยหน่วยดับเพลิงของเทศบาลนครระยองเร่งเดินทางไปยังซอยทางไผ่สองตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองหลังรับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านโดยที่เกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นพบเพลิงกำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนักดับเพลิงเร่งฉีดน้ำระงับเพลิงใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุครับพบว่ามีผู้เสียชีวิตภายในบ้านเจ็ดรายเป็นผู้ใหญ่สี่รายและเด็กสามรายประกอบไปด้วยหนึ่งนางลัดดาอายุห้าสิบเจ็ดปีสองนายสราวุธอายุสามสิบสองปีสามนางสาวดารารัตน์อายุยี่สิบเก้าปีสี่นางสาวแนนยังไม่ทราบอายุห้าเด็กหญิงเฟสยังไม่ทราบอายุหกเด็กชายอิคคิวสองขวบและเจ็ดเด็กหญิงอันอายุหนึ่งขวบโดยในที่เกิดเหตุครับยังมีบ้านที่ได้รับความเสียหายอีกสามหลังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามรายสำลักควันไฟถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจังหวัดระยองเบื้องต้นตำรวจได้มีการปิดกั้นพื้นที่ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานและนิติเวชเข้าตรวจสอบ ทางด้านของนางสาวสุมิตราครับอายุหกสิบห้าปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามกล่าวว่าตื่นมาตีสองกว่าเห็นเพลิงกำลังลุกไหม้มีเสียงระเบิดเป็นระยะเพลิงไหม้เร็วมากนานเป็นชั่วโมงได้เพลิงจึงสงบลงด้านนางสาวปฏิตาครับอายุสิบเก้าปีชาวบ้านอีกรายครับกล่าวว่าตื่นมาตอนประมาณตีสองยี่สิบเปิดม่านดูเห็นไฟไหม้แล้วพร้อมทั้งได้ยินเสียงกรีดร้องเป็นระยะหลังจากนั้นเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วเพลิงก็โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงเป็นชั่วโมงจากเหตุการณ์ดังกล่าวเบื้องต้นยืนยันในที่เกิดเหตุเสียชีวิตเจ็ดรายบ้านเสียหายสี่หลังสาเหตุที่แน่ชัดรอตรวจสอบพิสูจน์ยืนยันต่อไปจนล่าสุดครับเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ได้มีการลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตทั้งเจ็ดรายออกมาจากตัวบ้านแล้วท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ของญาติและก็เพื่อนบ้านด้านกู้ภัยลำเลียงร่างด้วยความเศร้าสลดเมื่อพบว่าแม่นั้นกอดลูกแน่นถูกไฟคลอกเสียชีวิตไปพร้อมกันศพทั้งหมดถูกคลุมด้วยผ้าขาวเรียงรายอยู่บริเวณหน้าบ้านโดยผู้เสียชีวิตประกอบไปด้วยผู้ใหญ่สี่รายและเด็กสามรายรวมถึงเด็กเล็กอายุเพียงหนึ่งขวบและสองขวบด้านนายอนุสรณ์แสงกล้าครับนายอำเภอเมืองระยองเปิดเผยว่าเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรโดยในช่วงเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนอนพักอยู่บนชั้นสองของบ้านก่อนพยายามจะหนีลงมาชั้นล่างแต่ไม่ทันพบว่าบางรายเสียชีวิตอยู่บริเวณประตูชั้นสองอย่างไรก็ตามขณะนี้ได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและนิติเวชเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอย่างละเอียดต่อไป จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับนอกจากมีผู้เสียชีวิตแล้วบ้านเรือนยังเสียหายรวมสี่หลังและก็มีผู้บาดเจ็บนะครับสำลักควันไฟอีกสามรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลระยองขณะนี้อยู่ระหว่างการดูแลของแพทย์เหตุการณ์ครั้งนี้ครับสร้างความสะเทือนใจให้กับคนในพื้นที่อย่างมากโดยชาวบ้านใกล้เคียงต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันแหละครับว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ยากเกินจะรับได้เมื่อผู้เสียชีวิตมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ภายในครอบครัวเดียวกันด้านญาติของผู้สูญเสียครับนางสาวภักจิราอายุสิบแปดปีเปิดเผยว่าตนเองออกจากบ้านไปตอนเที่ยงคืนมาทราบอีกทีตอนหลังตีสองในบ้านอยู่ด้วยกันเจ็ดคนความผิดปกติที่คาดว่าน่าจะเกิดคือหัวถังแก๊สชอบรั่วและไฟในบ้านชอบลัดวงจรอย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์ดังกล่าวตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยองกำลังเร่งตรวจสอบหาสาเหตุที่แน่ชัดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป